สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ มาพบกันเหมือนเดิมครับ กับผม watraachsiih ครับกับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เข้าสู่ EP ที่ 419 แล้วนะครับยังไงก็เหมือนเดิมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ ฝากบอกต่อแล้วกันนะครับ ฝากแนะนำพี่ๆน้องๆนะครับ เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ กับ ช่องเล็กๆของผมนะครับ กับสโลแกนเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับ โดย watraachsiih ผมนั่นเองนะครับ ก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิมเช่นเคยครับนะครับ ก็ชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามาครับ หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 090-2850841 นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ก็วันนี้มีอะไรมาแบ่งปันเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับวันนี้ เราเริ่มกันกับองค์แรกนะครับเป็น พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่นะครับ นี่ครับ ส่วนตัวผมดูเป็นวัดระฆังนะพี่นะน่าจะประมาณ อะไร108 ปี100 ปี108 ปีประมาณนั้นนะพี่นะครับนี่เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะพี่นะนี่ นะครับ ผมดูแล้ว ไม่แน่ใจนะองค์นี้ว่าเขามีการเซาะพิมพ์ตรงนี้หรือเปล่านะครับอาจจะมีเส้นแซมนะครับ เป็นสมเด็จ100 ปีหรือ108 ปีอะไรพวกนี้นะพี่นะครับเดี๋ยวผมมาลงกล้องให้ดูนะพี่นะนี่ผิวเดิมๆนะครับ อาจจะมีใช้มั่งนะครับนี่นะครับ อาจจะเลี่ยม เปิดหลังหรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับมีรอยนะครับ นี่ครับ สมเด็จวัดระฆังนะพี่นะ ถ้าไม่100 ปีก็ประมาณ108 ปีนะพี่นะองค์นี้นะครับผมดูแล้วนะครับ เนื้อหานี่ตุ๊บตับเลยนะพี่นะนี่ครับพี่ดูนะ เนื้อหานี่ ปึ๊กปักเลยนะครับนี่ เนี่ยนะครับ ดูฮะนี่ตรงใต้ฐานนี่ผมไม่แน่ใจว่าเขามีการ เซาะพิมพ์หรือเปล่านะครับเซาะแซมทันอะไรหรือเปล่านะพี่นะตรงนี้นะครับนี่ นะครับดูเนื้อนะพี่นะนี่ เนี่ยฮะ พระผมดูแล้ว มันมีรอยปิดทองอยู่นะพี่นะ ผมก็หันกล้องผิดเนี่ยรอยปิดทองนะพี่นะ ครับอาจจะล่อนหลุดล่อนออกไปบ้างนะครับเดี๋ยวแต่ยังมีตามซอกนะพี่นะนี่ใต้คางนะครับตามซอกแขนเนี่ยนะครับนี่ รอยทองนะครับนี่นะครับพี่นะ น่าจะมีการปิดทองมาด้วยนะครับนี่ นะครับนี่ ก็ตรงนี้น่าจะเป็นเนื้อเกินหรือว่าเป็นน่าจะเกี่ยวกับบล็อกแล้วพี่นะตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับ ว่าเป็นแล้วแต่องค์นี้หรือเปล่านะครับเกี่ยวกับบล็อกหรือว่าเป็นในพิมพ์ก็ไม่รู้นะพี่นะ นี่ฮะ น่าจะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะพี่นะในตระกูล100 ปี108 ปี100อะไรอีกปีนะประมาณนั้นนะพี่นะ นะครับนี่ฮะ เพราะว่าเรื่องพิมพ์ทรง ผมยังไม่แม่นนะแต่ดูแล้วน่าจะตีเข้าทั้งนั้นแหละนะครับ นี่ฮะนะพี่นะ ดูขอบตัดข้างนะพี่นะนี่ ขอบตัดข้างนะครับ นี่ฮะนะครับ นี่ฮะขอบตัดข้างนะครับ ดูแล้วไม่มีชำรุดหักซ่อมนะพี่นะ นี่ฮะดูฮะขอบตัดข้างนะ นี่อาจจะมีขี้ปวกบ้างนะ ครับนี่ ประมาณนี้เลยนะครับนี่เนื้อหา ผมดูแล้วน่าจะอยู่ในตระกูลสมเด็จวัดระฆัง รุ่นอนุสรณ์นะครับ100 ปี108 ปีอะไรพวกนี้นะพี่นะนี่ครับ เนื้อหาเนี่ยปึ๊กปักหนาสมบูรณ์นะพี่นะ แต่ผมดูแล้วตรงนี้จะมีการเซาะพิมพ์หรือเปล่านะครับ อาจจะมีการกรอพิมพ์กรอแซมฐานแซมกรอนี่หรือเปล่านะพี่นะไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยพี่ๆดูเอานะครับ นี่โอเคผ่านไปองค์แรกนะพี่นะวันนี้ องค์ต่อไปครับเป็นรูปหล่อนะครับ คล้ายๆพิมพ์แบบอะไรศิลปะทลาวดีอะไรประมาณนั้นนะพี่นะ ถูกผิดขออภัยนะพี่นะพูดบางทีก็ผิดนะ เนี่ยอาจจะเป็นพระหล่อโบราณนะครับบรรจุกรุไว้หรือเปล่าหรือว่าเป็นเกจิก็ไม่รู้นะพี่นะแต่ผมดูเนี่ย ก็เป็นไปได้อาจจะเป็นพระกรุนะพี่นะนี่ครับดูฮะ เนี่ยครับขนาดนี้เลยนะพี่นะ เนี่ย ผมดูเนี่ยเก่าแน่เลยนะครับเก่าแน่ๆนะเรียกว่าเก่าแน่ๆดูศิลปะนะพี่นะ นี่ฮะ นี่ฮะ นะครับ มาดูครับใกล้ๆเลยนะพี่นะองค์นี้บอกเลยจิตจาดอีกองค์หนึ่งนะครับนี่ นี่ฮะดูนะพี่นะ เนื้อเก่าปึกเลยนะครับนี่ เป็นพระรูปหล่อพระโบราณนะ ดูฮะศิลปะเอานะพี่นะพี่ๆที่เก่งๆนะดูเอานะ เล่นทุกสายขายทุกองค์กับผมนะครับ watraachsiih นะครับ ก็หลากหลายนะ ครับเล่นหลากหลายครับนะครับ หลากหลายสไตล์นะครับ ก็วันนี้ไม่เจอพระที่ชอบวันหน้าอาจจะเจอนะฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะพี่นะนี่ นะครับรูปหล่อนะครับ นี่ฮะใต้ฐานจะมีช่อตรงนี้นะพี่นะนี่เขาตัดช่อนะครับ พระไม่แน่ใจว่าน่าจะลงกรุหรือเปล่านะครับเพราะมีคราบอย่างนี้ด้วยนะครับ ดูครับนี่ฮะดูด้านข้างนะพี่นะ นี่ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะพี่นะดูฮะเนื้อหาปึกปักเลยพี่นะ นี่ฮะพระหล่อเสร็จไม่แน่ใจว่าเขาลงกรุหรือเปล่านะครับ นี่ฮะ นะครับดูครับเก่าจริงนะครับตรงนี้ <coughs> ขออภัยครับนี่ ใต้ฐานนะครับ ตอนแรกผมได้มาผมก็ สงสัยนะเขย่าดูว่ามีกลิ่นมีอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ก็เงียบนะพี่นะ นะครับ นี่มันเป็นช่อด้านล่างนะครับผมก็ชงนชงนนะไม่แน่ใจว่าเขาอุดกลิ่งอะไรหรือเปล่าเนี่ยครับแต่ดูแล้วไม่น่ามีนะครับนี่รอยช่อนะครับ เก่าจริงครับนะครับไม่รู้เขาเรียกศิลปะอะไรนะพี่นะ องค์พระเนี่ยเขาเรียกว่าพระอะไรก็ไม่รู้นะพี่นะตระกูลแบบพระรูปหล่อ อะไรสักอย่างนะครับนี่ ไซส์กำลังน่ารักเลยนะครับนี่ นะครับผมดูแล้ว น่าจะพบเจอ ไม่รู้แต่ผม ไม่ค่อยได้เห็นนะพิมพ์นี้นะเจอองค์นี้ก็ชอบเลย จัดมานะครับ นี่พี่ๆถ้าชอบก็ทักทายสอบถามราคามานะครับ ผ่านไปครับ องค์ต่อมาครับเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแขนะครับนี่ องค์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์ชลูดใหญ่นะพี่นะ ปี12นะครับรุ่นสร้างซุ้มประตูนะก็คือทางวัด จัดสร้างรูปหล่อหลวงพ่อขึ้นก็เพื่อนำ งบประมาณนะครับหางบประมาณนะครับหาทุนปัจจัยนะครับไปสร้างซุ้มประตูวัดนะครับก็เลยเรียกว่ารุ่นซุ้มประตูนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ชลูดใหญ่นะครับปี12นะพี่นะนี่ฮะ ดูครับนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแขนะครับนี่ พิมพ์ชลูดใหญ่นะครับนี่ สภาพใช้นะครับ นี่ครับ ตัวหนังสือคมชัดนะพี่นะนี่นะ หลวง พ่อพรหมนะครับนี่นะครับ นี่ตัวหนังสือคมชัดนะครับรูปหล่อ พิมพ์ชลูดใหญ่นะครับ ด้านข้างนะครับมีตะเข็บนะพี่นะเห็นไหม พี่ๆเห็นไหมนะครับเป็นรูปหล่อมีตะเข็บนะครับนี่ นะครับ นี่ครับดูครับ รูปหล่อนะครับ นี่ครับ ดูว่าด้านข้างนะครับพระหล่อมีตะเข็บนะพี่นะ สภาพใช้นิดนึงนะครับ นี่ด้านหลังนะพี่นะ ดูด้านหลังนะครับนี่นะครับ นี่ฮะด้านหลังนะครับ นี่ใต้ฐานนะพี่นะตะไบเรียบนะครับสภาพใช้ นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับพิมพ์ชลูดใหญ่นะครับ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ โอเคผ่านไปครับ องค์ต่อไปครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะพี่นะองค์นี้นะครับ ดูครับ ล่ำปึกเลยนะครับ ผิวเดิมๆผิวหิ่งๆเลยนะครับดูสังกติขึ้นเป็นเส้นเลยนะพี่นะนี่ครับฐานหนาเป็นหมอนเลยฐานหมอนเลยครับนี่ นะครับดูครับ นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ ดูครับ ล่ำปักเลยนะครับนี่ดูคอดูคางนะ ใต้ฐานนะครับนี่ แต่งตะไบเรียบนะฮะเพื่อการตั้งบูชานะครับนี่ นะครับโอ้ยนะครับ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับมาดูที่มาของคำว่าขี้ตานี่เลยนะครับ นี่ฮะนะครับ คอนี่ล่ำปักเลยนะครับดูครับพี่นะ ดูฮะโลหะนะครับ ผิวหิ่งๆเลยครับเนื้อ เรียกว่าเนื้อโลหะเก่านะครับนี่ มีคราบไข่นะเจ้าของเดิมอาจจะ อยู่ในอะไรมาไม่รู้นะพี่นะมีคราบเหงื่อคราบไข่เข้าอยู่ อาจจะอยู่ในตลับ มาก็ไม่แน่นะพี่นะ ครับอาจจะเลี่ยมขึ้นคออยู่ ก็ถือว่า นี่ฮะมีคราบสนิมอะไรขึ้นนะพี่นะ อาจจะไม่ได้โดนสัมผัสมืออะไรหรอกนะครับอาจจะอยู่ในตลับอยู่ในกรอบพระนะครับนี่ดูฮะ นะครับดูฮะ หูตาจมูกปากคมชัดอยู่นะครับจมูกเป็นชมพู่นะครับเนี่ยปาก นะครับนี่ ฐานหมอนล่ำหนานะครับ ใต้ฐานนะครับนี่ โลหะก็จะเทนะครับเวลาเขาเทหม้อไอ้เบ้าหลอม ชนวนโลหะนะครับบางทีเขาจะเทเพราะว่าก้นเบ้าอย่างนี้นะพี่นะเป็นล็อกเบ้ากระดกนะครับบางทีเขาจะเทก็คือเอาปากเบ้าครับเอาปาก ไอ้ หม้อโลหะนะครับเป็นกระบวยนะครับอาจจะจิกข้างๆแล้วก็เทนะครับโลหะมันจะไหลลงข้างๆตรงนี้นะครับส่วนมากบางทีหลายองค์นะครับก็จะเป็นช่ออยู่ตรงนี้คล้ายๆช่อนะพี่นะแต่ที่ไหนแต่ผมดูแล้วสันนิษฐานนะน่าจะเป็นแบบโลหะมันไหลลงตรงนี้นะครับก็คือเนี่ยเวลาตะไบก็เลยทำให้เป็น คล้ายๆมันเป็นเวลาเทเสร็จเนื้อมันจะขึ้นสูงกว่าเขานะครับเพราะว่าเขาเทโลหะตรงนี้นะครับ บางคนดูไม่เข้าใจอาจจะนึกว่าช่อนะแต่ที่ไหนได้นะครับมันเป็นช่วงโลหะไหลลงนะครับเวลาเขาจะเทเหมือนเราเอาหม้อเอาถ้วยอะไรนะเวลาจะเทน้ำเทอะไรนะครับเราก็เอา ปากหม้อปากถ้วยมาวางประกบกันอย่างนี้นะครับก็คือตะแคงไปนะครับโลหะก็เลยไหลลงมาตรงนี้นะครับ ก็เลยตรงนี้อาจจะเนื้อเยอะกว่าหน่อยนะครับพอหล่อเสร็จเขาจะแต่งตะไบนะครับตรงนี้ก็เลยเหมือนมีวงกลมนะคล้ายช่อแต่ก็ ไม่ได้ เสมอไปนะบางที เพราะว่าเนื้อมันจะล้นเกินตรงนี้นะครับจะสูงนะครับทำให้เลยมีเนื้อแบบเนื้อมันไหลลงมานะตรงนี้ก็ทำให้คล้ายๆมีช่อวงกลมนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะต้องอาศัยดูนะครับต้องใช้ความชำนาญเยอะนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เก่งนะพี่นะ นี่ฮะดูครับ นะครับนี่ ลองสังกติคมชัดนะครับนี่ ดูเป็นแท่งเลยนะครับ นี่ฮะดูฮะ ฐานหมอนอวบอ้วนนะครับนี่ เนื้อออกเหลืองอมเขียวนิดๆนะครับนี่ นะครับนี่ดูฮะ คอหนาปึกเลยนะครับนี่ดูฮะ นี่ครับประมาณนี้เลยนะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตาดูนะครับนี่ ดูด้านหลังนะครับนี่ สังกติขึ้นเส้นเป็นร่อนเลยนะครับนี่นะครับดูฮะนี่ นะครับ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ องค์ต่อไปครับ เป็นปิดตา หัวบานเย็นนะครับหลวงปู่เอี่ยม วัดหนังนะครับ น่าจะใช่นะหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ถ้าพูดผิดขออภัยนะพี่นะจำได้แต่ว่าเขาเรียกว่าปิดตาหัวบานเย็นนะ วัดหนังหรือว่าสะพานสูงน่าจะวัดหนังแหละพี่นะ ปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับนี่ เนี่ยดูฮะเนื้อผงนะพี่นะผิวหิ่งๆนะครับ นี่ฮะดูว่า ผิวหิ่งๆเลยนะพี่นะนี่ คราบขี้ดินขี้ยุงขี้ปวกนะครับนี่ ปิดตาหัวบานเย็นนะครับนี่ดูฮะ นี่อาจจะเป็น ขี้ยุงขี้แมงสาบนะพี่นะสภาพนี้เลย <coughs> ขออภัยครับนี่นะครับดู นี่ฮะคราบปวกคราบอะไรนะพี่นะนี่ เนื้อผงเห็นลายนิ้วมือชัดเจนนะพี่นะนี่ มีเรื่อยๆนะครับลายนิ้วมือเนี่ยเวลากดพิมพ์นะครับนี่ ดูฮะ นะครับไม่มีชำรุดแตกหักนะครับไม่มีอุดซ่อมใดนะครับนี่ เดิมๆเลยนะครับปิดตา หัวบานเย็นนะครับ นี่ฮะนะครับ อ้าว ชอบใจทักทายสอบถามราคามาให้ไวนะครับนี่ราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ฮะนะครับ ปิดตาหัวบานเย็นนะครับ โอเคครับ องค์ต่อไปครับเป็นเหรียญหล่อนะพี่นะ หลวงพ่อเพชรนะครับ น่าจะออกวัดท่าหลวงนะครับ นี่ หลวง พ่อเงิน วัดบางคลานปลุกเสกนะพี่นะก็ว่ากันอย่างนั้นนะครับหลวงพ่อเพชรก็คือ พระ สร้าง ในเขตจังหวัดพิจิตรเหมือนกันนะครับหลวงพ่อเงินก็อยู่เขตนั้นท่านก็เป็นโอเกจิดังนะโด่งดังนะ ท่านก็น่าจะปลุกเสกอยู่แล้วล่ะนะครับนี่เพราะว่าตระกูลเนื้อโลหะการหล่ออะไรเนี่ย เป็นตระกูลเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นวัดใกล้เคียงกันด้วยนะครับผม ก็ บรรดาท่านผู้รู้หลายท่านก็ว่าลงความเห็นนะครับว่าหลวงพ่อเงินน่าจะมีอาจจะเป็นเจ้าพิธีด้วยซ้ำนะครับน่าจะเป็นคนสร้างด้วยหรือเปล่านะครับนี่ ปลุกเสกแน่นอนเขาว่าอย่างนั้นนะครับนี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะครับหลังยันนะครับนี่ครับ เจ้าของเดิมเขา เลี่ยม กรอบไว้นะพี่นะ ครับนี่ครับดูครับ น่าจะจับเงินจับขอบเงินขอบทองอะไรไว้นะพี่นะนี่ นะครับเลี่ยมเงินเก่าอะไรประมาณนั้นแหละนะ ก็คือเขาหล่อมาแล้วเขาจะเจาะหูนะพี่นะนี่ นะครับดูแล้วน่าจะเจาะนะไม่ใช่หูหล่อหรอกนะครับนี่ นะครับลักษณะการเจาะนะครับนี่เห็นไหม ควรจะหล่อมาเนี่ยหลังยันนะพี่นะครับนี่ ช่ออยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็แต่งตะไบช่อออกนะครับ ตรงนี้เป็นบล็อกประกบนะพี่นะนี่เป็นรอยประกบบล็อกชัดเจนนะครับ ผิวถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับบางที บางช่วงนี้ยังเห็นน้ำทองเลยนะครับแต่ว่าข้างหน้านะเขาเลี่ยมน่าจะเลี่ยมเปิดหน้าหลังนะ ตรงขอบอาจจะพอผิวเดิมหน่อยนะครับแต่ว่าช่วงหน้าหลังตรงนี้นะเปิด นะองค์พระนะก็เลยสึกก่อนไปหน่อยนะเดี๋ยวไม่สึกก่อนเยอะหรอกแต่ว่าโดนสัมผัสนะสภาพพระจะโดนสัมผัสหน่อยนะครับนี่เนื้อจะออก ประมาณนี้เลยนะครับนี่ นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเพชรนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะครับ วัดท่าหลวงนะครับนี่ นะครับนี่คลาสสิกมากนะครับตรงนี้นะครับดูครับ ชอบใจทักทายสอบถามราคามาให้ไวนะครับนี่ นะครับ นี่ครับ สวยงามครับนะครับบอกเลยนะครับนี่ดูฮะโลหะนะครับ นะครับเนี่ย ดูฟอร์มนะพี่นะดูฮะ สวยงามนะครับดูครับ พระมีฟอร์มดีนะครับนะครับนี่ นะครับนี่ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ องค์ต่อไปครับเป็นเหรียญ หลวงปู่เพิ่มนะครับ พระพุทธวิถีนายกนะครับหลวงปู่เพิ่ม วัดกลางบางแก้วนะครับนี่ สภาพก็ ค่อนข้างจะกร่อนนิดนึงนะพี่นะแต่ว่ายังตามผิวเนี่ยก็พอเห็นมองเห็นกันไหลเดิมอยู่นะครับไหลทองนิดนึงนะครับเจ้าของเริ่ม เลี่ยมจับขอบนะครับ เหงื่อใครก็จะเข้านะครับ ผิวบางทีก็จะพรุนหน่อยนะครับคราบเหงื่อคราบอะไรเกาะเนี่ยแต่กระไหลทองยังพอเห็นบางส่วนนะครับนี่ ดูนะพี่นะนี่ นี่ฮะดูพี่นะครับ เนี่ยเหงื่อมันเข้านะครับคราบสนิมแดงอะไรมันเป็นแดงนะครับนี่ นะครับตะกันนะครับ เพราะว่าบางอย่างเขาเลี่ยมไว้ที่เนี่ย น้ำมันจะซึมเข้าตามเลี่ยมนะเนี่ย น้ำเค็มเหงื่อเค็มก็จะเกาะอยู่ข้างในนะมันก็กัดผิวพระนะครับทำให้กร่อนนะครับ นี่ครับนะครับ ดูฮะ นะครับนี่ครับดูฮะ ผิวก็เลยกร่อนหน่อยนะครับ นี่ฮะดูฮะ แต่ว่า ผิวยังมีเห็นกระไหลทองมั่งอยู่นะครับ บางที น้ำเหงื่ออะไรมันลดลอดเลี่ยนลอดเข้าไปนะครับ ก็เลี่ยมอยู่บางทีมีกระจกมันก็อบอยู่ข้างในนะครับเหงื่อก็ไม่ระบายออกมานะพออยู่ข้างในนะกัดพระ ส่วนมากจะเป็นตามขอบนะเหงื่อมันจับนะครับ นี่ครับ หูปลิ้นๆนะพี่นะ นี่ฮะหูปลิ้นๆจานนะครับนี่มีรอยจานนะพี่นะนี่ จานคมๆนะครับนี่ นี่ฮะพี่เห็นไหมรอยจานนะครับขอบเป็นปลิ้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นธรรมชาตินะพี่นะเป็นบางทีเหรียญโบราณเขาชอบจะตัด เขาเรียกว่าปั๊มบล็อกแค่นี้แล้วเขาตัดเวลาตัดเขาจะตัดขยื่นนะบางทีมันตัดไม่ตรงบล็อกนะ ก็จะมีรอยขยื่นนะครับนี่ธรรมชาตินะเหรียญโบราณนะบางที นะครับปั๊มพิมพ์ตรงนี้แต่ว่าเวลาตัดลงบล็อกตัดไม่พิมพ์ตัดเนี่ยตัดขยื่นพระก็มีนะครับนี่ นะครับเป็นธรรมชาตินะครับนี่ ดูว่านะครับ ผิว ก็จะเห็น กระไหลทองบ้างนะครับแต่ว่า ก็จะมี โดน ขี้กงขี้เกลือนะครับขี้เหงื่อมันกัดกินธรรมชาตินะพี่นะ พระสภาพใช้นะเลี่ยมโบราณนะครับ คนโบราณเลี่ยมใช้บางทีเขาไม่รู้นะครับ เลี่ยมใช้เอาพุทธคุณนะห้อยเป็นปีนะครับหลายๆปีนะครับไม่ได้แกะมาดูหรอกนะครับ เอาว่ามีหลวงพ่ออยู่ในข้ออุ่นใจอาจจะไม่ได้ดูพระเลยนะครับน้ำเหงื่อน้ำเค็มอะไรเข้านะครับนี่ดูครับรอยข้างตัดนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นะครับนี่ขอบตัดนะพี่นะ นี่ขอบตัดก็ยังไม่สึกนะพี่นะสึกแต่หน้าหลังนะน้ำมันเข้านะพี่นะนี่ กล่อนไปหน่อยนะครับก็ยังเหลือทรง พิมพ์ทรงอยู่นะพี่นะนะครับ ไม่ถือก็ นะครับไม่ถึงกับว่า ผิว เพราะว่าถ้าเป็นพระที่ว่าห้อยเปลือยอันนั้นอะ ไปหมดเลยแหละนะครับแต่องค์เนี้ยอยู่ในตลับนะอาจจะอยู่ในกรอบอาจจะสึกกรอบกร่อนหน่อยนะครับแต่ว่าเหลือ ทรงอยู่นะครับเหลืออะไรให้ดูคมชัดอยู่นะครับชอบใจทักทายสอบถามแล้วครับ มาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ EP นี้นะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะพี่นะนี่ครับ ดูฮะ คมๆเลยนะพี่นะนี่ฮะดู คมๆเลยตรงนี้ไม่แน่ใจอาจจะล่วงหรืออะไรนะครับ ห่วงบี้ไปเลยนะครับ ดูฮะนะครับนี่ นะครับนี่ มีรอย น่าจะเลี่ยมนะพี่นะรอยจับเนี่ย รอย เนี่ยเลี่ยมน่าจะเลี่ยมนะครับ นี่ครับ นะครับ นี่ดูนะพี่นะ อาจจะชำรุดตอนแกะหรือว่าแกะมาแล้วร่วงก็ไม่รู้นะพี่นะ โดนครีมโดนอะไรงับนะครับ องค์นี้ผมดูแล้วน่าจะเป็น เขาเรียกว่าแต่เรื่องบล็อกพิมพ์ ไหนมีกี่พิมพ์เนี่ยผมไม่รู้นะพี่นะแต่องค์เนี้ยผมดูแล้ว ถ้าให้ผมเรียกต้องเรียกว่าบล็อกขี้กากนะพี่นะบล็อกกากนะครับดูครับ เรียกว่าบล็อกผดแล้วกันนะพี่นะดูครับมันเป็นผดขึ้นนะครับองค์นี้นะครับดู ผดคมๆเลยนะพี่นะครับดู ผดขึ้นทั่วองค์พระเลยนะครับดูฮะ แต่ว่าผิวพระอะไรเนี่ย คมปิดเลยนะครับนี่แต่ว่าพื้นผิวโดยรวมอะไรเนี่ย เป็นผดแล้วนะครับนี่ดูครับ นี่ฮะดูฮะเส้นสังกติคมชัดนะครับหน้าตาคมชัดปากหูจมูกปากนะครับ ตัวหนังสือนะครับนี่ดูฮะคมชัดนะครับ แต่มันจะมีผดมีอะไรนะครับอาจจะเป็นบล็อกผดบล็อกอะไรนะพี่นะ ครับนี่ ดูฮะนะครับ คมชัดนะครับนี่ ดูฮะพื้นเหรียญนะครับ นี่ครับนะครับคมชัดนะครับ ดูด้านหลังนะพี่นะนี่หูเป็นปิ้นนะครับนี่ หูเหรียญเป็นปิ้นนะครับนี่ นะครับนี่ ขอเป็นปิ้นนะครับนี่ดูนะพี่นะ นี่ฮะ ขอเป็นปิ้นนะครับผิวตึงๆนะครับเนี่ย นี่ฮะดูฮะ กรอบเป็นปิ้นนะครับ ดูครับ นี่นะครับ หน้าตาคมชัดนะครับนี่ ดูขอบตัดนะพี่นะลืมอ่ะดูขอบตัดนะพี่นะนี่ ขอบตัดประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ นะครับ โอเควันนี้ก็ มีพระมาให้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกด Subscribe ให้น้องหน่อยแล้วกันครับชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามาครับ หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 090-2850841 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ไว้เดียวกันนะครับลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับที่คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับเข้าไปแอดไลน์ทักทายสอบถามราคามาได้นะครับ ราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับ สุดท้ายนี้ก็ก่อนจากกันไปก็ขอกราบขอบคุณ พี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับและ ที่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับ ที่ขาดไม่ได้พูดมาเสมอทุก EP นะคือผู้มีอุปการะคุณนะครับที่ช่วยอุดหนุนนะครับเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ก็มี มาให้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไง ก็ ฝากด้วยแล้วกันนะครับไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ ก็ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ